กลับมากันต่อนะคุณผู้ชมนะช่วงนี้อยู่กับนี่เลยผลิตภัณฑ์เสริมอาหารดูแลสุขภาพนะฮะอยู่บ้านก็ต้องบำรุงนะฮะแล้วก็ที่สำคัญยิ่งไปกว่านั้นเนี่ยราคาก็ต้องสมเหตุสมผลด้วยหลายคนชอบซื้อของถูกหลายคนชอบซื้อของถูกแล้วก็ไม่มีคุณภาพพอทานไปแล้วมันก็มีความรู้สึกว่าเฮ้ยผลิตภัณฑ์เสริมอาหารมันไม่มีคุณภาพจริงๆแล้วไม่ใช่นะฮะ
ใช่แล้ว ครับ เออ ครับ
ถ้าผลิตภัณฑ์เสริมอาหารที่มีคุณภาพราคามันก็ต้องสมเหตุสมผลกับคุณภาพที่คุณจะได้รับด้วย
ครับ
วันนี้ขอเสนอนะฮะผลิตภัณฑ์เสริมอาหาร NK ครับ
NK ตัวนี้นะครับใครมีอาการป่วยง่ายไม่สบายบ่อยหรือว่าระบบภูมิคุ้มกันตัวเองเนี่ยบกพร่องป่วยแบบนี้ เป็นไวรัสก็ดีเชื้ออะไรก็ดี
ฮะ ฮะ
รู้ว่าตัวเองไม่ค่อยแข็งแรงเนี่ยนะฮะเราต้องเสริมภูมิคุ้มกันให้แข็งแรงมากยิ่งขึ้นในร่างกายเราวันนี้แนะนำกล่องสีเขียวที่คุณผู้ชมเห็นอยู่ในขณะนี้ผลิตภัณฑ์เสริมอาหาร
ฮะ ฮะ
NK ที่มีสารสกัดหลักๆนะฮะผสมอยู่เป็นภูคาวนั่นเองภูคาวตัวนี้นะครับมีการศึกษาวิจัยยาวนานกว่า15 ปีว่าจะช่วยในเรื่องของระบบภูมิคุ้มกันให้มันทำงานดีขึ้นให้มันแข็งแรงดีขึ้นนะฮะ
ค่ะ ค่ะ อืม
1กล่องใน NK มี60 เม็ดด้วยกันทานครั้งละ1เม็ด2เวลาตอนเช้ากับตอนเย็นและวันนี้นะครับ NK มาพร้อมกับโปรโมชั่นสุดพิเศษเลยนะฮะวันนี้ถ้าคุณซื้อ NK 1 กล่องราคา 2,500 บาทแต่ถ้าวันนี้คุณซื้อ NK ใน3กล่องเราให้ราคาสุดพิเศษเหลือเพียงแค่ 5,000 บาทเท่านั้นนะครับสนใจรีบโทรเลยเบอร์นี้นะฮะ
ค่ะ
0957184624 0957184624 หรือว่า LINE แอดนะฮะQR Code สุขภาพดีเนี่ยคุณผู้ชมมาคุยได้
ค่ะ
มีผู้เชี่ยวชาญให้คำแนะนำเกี่ยวกับ NK อยู่นะครับ
ค่ะนะคะ
อ่ะมาในช่วงนี้ดีกว่าคุณแม่
ค่ะ
เราจะพูดถึงเรื่องของป๋าเทพดีกว่าป๋าเทพโพงาม
ทำไม แกดังนะ
กลายเป็นประเด็นร้อนบนโซเชียลแล้วอะเมื่อวานเนี้ย
ช่วงนี้ดังไม่ได้แพ้ ดังไม่ได้แพ้พี่ณวัฒน์เลย
งานนี้ป๋าเทพซัดคนรุ่นใหม่ดีแต่พูดทำบ้านเมืองวุ่นวายชี้ระบอบไทยดีที่สุดในโลก
ค่ะ
กลายเป็นประเด็นเดือดขึ้นมาในโลกโซเชียลครับหลังป๋าเทพนะฮะหรือว่าเทพโพงามเองศิลปินตลกชื่อดังวิจารณ์สถานการณ์บ้านเมืองในปัจจุบันเพราะเขาไปออกในนี้ไงแม่ออกรายการถกไม่เถียงของช่อง7ที่แม่เคยไปออกอ่ะ
แม่เคยไปออก
นั่นแหละงานนี้โดยป๋าเทพบอกว่าผู้ใหญ่บางคนที่แก่ๆกันแล้วเนี่ยควรแนะนำเด็กๆให้ไปทำอะไรที่มีประโยชน์บ้าง
ค่ะ
เด็กบางคนเนี่ยสร้างประโยชน์สร้างความดีสร้างชื่อเสียงให้กับประเทศมันก็ดีไป
ค่ะ
แต่บางคนกลับกลายทำลายประเทศแล้วก็มีข้อความที่หลายคนพูดแล้วพูดออกมาแล้วหลายคนไม่พอใจนะแล้วก็วิจารณ์กันอย่างหนักเลยเช่นพวกมึงเนี่ยทำอะไรกันมีความคิดบ้าง
อ่า ค่ะ ค่ะ
พูดเก่งพูดกันเก่งเก่ง
อืม
แต่ทำอะไรให้ประเทศบ้าง
เออ
ไม่เคยเห็นประเทศไทยมีแบบนี้เกิดขึ้น
มีสัมภาษณ์ไม่ใช่เหรอ
มีเดี๋ยวเรามีคลิปให้ดูด้วยนะฮะเอาเดี๋ยวเราไปดูคลิปดีกว่าว่าป๋าเทพพูดถึงอย่างไรนะฮะ
มีสัมภาษณ์ เออ ค่ะ
ออกไป ออกไป พูดเหมือนคนปัญญาอ่อน พูดมึงพูดแล้วมึงคิดหรือเปล่ามันจะไปยังไง ฮะ มึงเอาคนเข้ามาอีกหรือไง พอสักทีเธอไอ้กูนี่ก็แก่มาแล้วนะกูเห็นหมดแหละไอ้ไม่ต้องมาอวดดีหรอกไอ้เด็กรุ่นหลังนี่ต้องคิดอย่างนี้กันเหรอไอ้ประเทศมันอยู่ได้ไงอะ ฮะ กูจะฝากความหวังไว้พวกมึงได้ไงถ้ามึงมีความคิดอย่างเงี้ย มีวิเคราะห์นี่มีเหตุผล คนเราเหมือนกับมนุษย์เราทุกวันเหมือนกันนะมึงก็ดูให้ดีดิไอ้จะพูดกับใครจะเชียร์ใครจะทำอะไรมึงดูเหตุผลด้วย ไม่ใช่จะเอาแต่มันอย่างเดียวไอ้ บ้านเมืองนะไม่ใช่บ้านของมึงนะบ้านของคนอื่นทั้งประเทศไอ้ เขามีตั้ง70-80 ล้านคน มึงจะมา แสดงความเห็นอยู่คนเดียวเหรอ มึงต้องมองเห็นความส่วนมากเข้าไว้ นี่คือมนุษย์มึงไม่ใช่
อืมนะฮะ
นะคะ
คำหยาบเยอะนะ
คือ ไม่เป็นไรค่ะป๋าแกก็น่ารักนะคะโดยส่วนตัวเคยสัมภาษณ์ป๋าเมื่อหลายปีนานแล้วค่ะ
อืม
แกก็เป็นคนน่ารัก
ครับ
แต่ว่าเราก็ต้องยอมรับนะคะป๋าเพราะว่าป๋าก็เป็นคนหนึ่งที่ไปกปปส
ขึ้นเวทีด้วย
ขึ้นเวทีด้วยนะคะไปกันเต็มเลยนะคะ
ค่ะ
แล้วก็ ป๋าแกทำอะไรหลายๆอย่างแล้วไม่ประสบความสำเร็จ
หนัง
เจ๊ง
สินค้า
เจ๊ง
เออ
ทุกอย่าง
มีอะไรอีกอะ
แกเลี้ยงวัวเลี้ยงอะไรแกก็ไม่กล้ากินแกก็สงสาร แกก็เลี้ยงจนมันแก่ตาย
อืม
นะคะเห็นได้ข่าวว่า ทัวร์ลงป่าใช่ไหม
หนักมาก
หนักใช่ไหม
หนักมาก
แล้วขนมเปี๊ยะป่าจะเป็นยังไงอ่ะ
ก็คลิปเมื่อสักครู่นี้ก็คือผ่านทางเพจของร้านขนมเปี๊ยะด้วยนะ ที่พูดไปอ่ะ
แล้วเป็นยังไงคะ
คือดราม่าเนี่ยมันมาจากรายการถกไม่เถียงก่อน
อ่าฮะ
ที่ไปประชันกับหมอปลา
ค่ะ
<laughs> ก็ฟาดฟันกันในนั้นเนี่ยนะฮะหลายคนน่าจะดูคลิปกันแล้ว
ป๋าบอกว่าให้ซื้อเรือดำน้ำเรือดำน้ำจำเป็น
แล้ว เออ เออ
ที่ฟังมานิดๆนะคะไม่ได้ฟังเยอะนะคะเพราะที่ฉันขับรถ
ครับ เออ
ให้เรือดำน้ำจำเป็น
อืม
มันต้องมีงบ
เออ
ซื้อเรือดำน้ำ
ครับ
อันนี้ก็คือมุมมองของป๋า
อืม
ถามว่าผิดไหมคุณผู้ชมก็พิจารณากันเอาเอง
อืม
ถามว่าถูกไหมคุณผู้ชมก็ต้องพิจารณากันเอาเอง
อืม
นะคะ
แต่ว่าก็คือก็เราเข้าใจเราเคารพความคิดนะเราเคารพความคิดของทุกคนถูกไหมแม่ไม่ว่าจะฝ่ายไหนแต่ว่า แต่สิ่งที่ต้องยอมรับนะครับว่าสิ่งที่เวลาป๋าพูดออกมาเนี่ย ป๋าค่อนข้างที่ด่าเลยอ่ะเข้าใจไหม
ป๋าเป็นคนตรงไปตรงมา
อืม ไม่รู้อะอมฟังอมก็ไม่พอใจอะอมฟังอมก็ไม่พอใจนะ
ระหว่างเรือดำน้ำ
อืม
กับวัคซีนโควิดโอมต้องการอะไร
ผมต้องการวัคซีนสิคนฉลาดเขาต้องคิดได้
เอ้าโอมว่าป๋าโง่เหรอ
ไม่ใช่หมายถึงว่าความต้องการในสถานการณ์นั้นๆ
อ๋อเหรอคะ
เออ
อุ้ย น่ากลัวจัง
ความเอ้าเวลาพูดความจริงอ้าวแม่มีโควิดแม่ซื้อเรือดำน้ำมามันช่วยแม่ติดโควิดหายได้ไหมป้องกันได้ไหม
แม่จะ ยิงโควิดอีนี่
อะไรนะ
กูใช้ยิงโควิด
อ๋อเหรอ
กูเอาโควิดไปดำอยู่ใต้ทะเล ก็ป๋าแกคิดอย่างนั้นเนาะมัน
ก็เข้าใจโอเคารพความคิดของทุกคนไงแต่ว่าไม่จำเป็นจะต้องไปโจมตีความคิดอีกฝ่ายหนึ่ง
จำเป็น เออ คุณผู้ชมคิดเห็นยังไงคะระหว่างเรือดำน้ำกับโควิด
<laughs>
ให้คุณผู้ชมแสดงความคิดเห็นมาดีกว่า
คืออภิเต่าถามโอมโอมก็ตอบแบบตรงๆไง
เออ
ในความคิดของโอมไง
ค่ะ
นั่นแหละก็คือในความคิดคือวินาทีนี้สถานการณ์แบบนี้ใครก็ต้องการโควิดถูกป่ะแม่
ไม่มีใครต้องการโควิด
เอ้ยต้องการวัคซีนพูดผิดต้องการวัคซีนมาต่อต้านโควิดถูกป่ะล่ะ
เออ เออ
อ่ะเขาต้องมองเรื่องของโควิดสำคัญแล้ว
เรื่องของประชาชน
ไม่รู้อันนี้ความคิดโอมนะ
อืม อืม
แล้วโอมไม่ได้ต้องการจะไปดีเบตหรือว่าไปไฟกับป่าความคิดป่านะไม่เกี่ยวกันความคิดกับความคิดมันนะ
อืม โอ้ก็ไฟได้
ไม่ไฟเราจะไฟไปทำไม
เดี๋ยวแม่จัดให้เอาไหมสักแมตช์หนึ่งแม่มีเบอร์ป๋า
ไม่เอา ไม่ต้องหรอกโทรไปเลยเนี่ย
แน่ใจ
โทรไปแบบว่า
อ่ะเดี๋ยวกูโทร
แม่ใจเย็นเดี๋ยวก็เป็นดราม่าอีกแล้วตอนเนี้ย
<laughs> ป๋าขายขนมเปี๊ยะ
ครับไข่นมเปี๊ยะ
อืมค่ะ
แต่ว่าทัวร์ลงเยอะมากครับทัวร์ลง
ค่ะ บ้านป๋าอยู่แถวไหนอะ
ไม่เท่าไหร่ครับแม่ ไม่
บ้านป๋าอยู่แถวไหนวะรังสิตปะไม่แน่ใจอ่ะไม่แน่ใจ
โอไม่แน่ใจนะโอไม่แน่ใจนะครับไม่แน่ใจข้อมูล
รถทัวร์คงอยู่ถึงอยุธยาแล้วล่ะ
ก็จ่อคิวกันเยอะเลยอะจ่อตั้งแต่ คือ ไปจ่อกันตั้งแต่วิกหมอชิดแล้วอะ
เออ
ตอนนั้นเราก็ตามไปเรื่อยๆแล้วก็ค่อย
อ๋อที่ ถกไม่เถียง
ถึงไม่เถียง
ถกไม่เถียงถ่ายที่หมอชิดช่องเจ็ด
ใช่ป่ะสตูที่หมอชิดใช่ป่ะแม่ที่นั่น
ช่องเจ็ดช่องเจ็ดอยู่ข้างในข้างในข้างในสุดเลย
เรา ไปรอตั้งแต่ตรงแบบวิกแล้ว
หน้าหมอนั่งสถานีรถไฟฟ้า
อยู่ตรง BTS
แล้ว ก็ไปเลยไปสะพานควาย
ใช่ออกไปนู่น
แล้วก็เลยไปตรงเซ็นทรัลลาดพร้าว
ครับทะลุขึ้นมานี่
แล้วก็เลยไปตรงหอการค้าเต็มไปหมดแล้ว
รอหมดแล้วนะฮะ เอาเป็นว่าความคิดความคิดไปนะคุณผู้ชมนะ
ค่ะ
ตามนั้นไปนะครับอ้าวจบจากป๋าเทพแล้วไปดูอีกตลกอีกหนึ่งคนหนึ่งนะฮะฟาดแรงเหมือนกัน
ค่ะ ใครอ่ะ
คุณนุ้ยเชิญยิ้มฟาดแรงครับ
ฮะ
ควรแก่อย่างมีคุณค่า
เออ
ไม่ใช่แก่แบบกะโหลกกะลา
โอ้เขาพูดถึงใครอ่ะ
เขาพูดถึงใครอ่ะคุณแม่เขาพูดถึงใครอ่ะ
เออ ฮะ
ถ้าแม่รู้ไหมเขาพูดถึงใครอ่ะ
ไม่รู้อ่ะ
ไม่รู้เหรอเพราะว่าโพสต์ข้อความปริศนาในไอจีส่วนตัวอีกแล้วเป็นข้อความโพสต์ลอยๆระบุว่าคำว่าแก่ก็ควรแก่อย่างมีคุณค่าไม่ใช่แก่แบบกะโหลกกะลาอย่าทำตัวแก่เกินแกง แล้วก็ไม่มีแคปชั่นใดๆเมื่อโพสต์ออกไปเป็นแบบนี้ตอนแรกเห็นโพสต์นี้ตายตกใจคุณแม่คิดว่าโพสต์แม่น่ะแม่ชอบใช้พื้นหลังแบบเนี้ย ดูสินี่
ฮะไหนไหนไหนวะ
<laughs> เนี่ยแม่ชอบใช้พื้นหลังแบบเนี้ยตอนแรกคิดว่าเป็นโพสต์แม่
เออ <laughs> เออไม่ใช
คิด่ว่าไอ้คุณนุ้ยเอาโพสต์แม่ไปหรือเปล่าเนี่ยนะฮะนี่เลยเนี่ยโพสต์แบบนี้เลยไม่มีแคปชั่นใดๆแต่ว่าตอนนั้นเนี่ยก็มีคนมาคอมเมนต์เยอะเลยทีเดียวแล้วก็มีคนออกมาเฉลยว่าเอ้ยคือใครกันแน่หมายถึงคนนั้นหรือเปล่าหรือหมายถึงคนที่ผมอ่านไปเมื่อสักครู่นี้หรือเปล่าอันนี้ไม่รู้เพราะคุณนุ้ยไม่ได้บอกว่าหมายถึงใครเพราะใครแก่ก็ได้
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ใครจะเป็นคนแก่
เอาโพสลอยลอย
พูดลอยๆคนที่อายุ60ปี70ก็คนแก่แล้ว
โพสลอยลอย ใช่ค่ะ
จะใครก็ได้ก็แล้วแต่เพราะคุณนุ้ยก็บอกว่า แก่ก็แก่อย่างมีคุณค่านะ
ค่ะ
อย่าแก่แบบกะโหลกกะลาอย่าทำตัวแก่เกินแก่เกินแกงคืออะไรคุณแม่
เออ แก่ก็คือหมายความว่าแก่เกินแกงก็คือหมายความว่าเวลาเขาจะเอาพวกอะไรมาแกงเนี่ยมันแก่เกินไปมันก็ใส่กันในแกงไม่ได้
แก่เกินแกง อ๋อพวกอะไรที่เป็นแบบวัตถุดิบ
มันต้องเอาแบบว่าพอดีพอดีวัตถุดิบมันต้องพอดีพอดีสดใหม่ถ้าแก่เกินไปมันก็ใส่แล้วไม่อร่อย
มันก็คือไม่มีประโยชน์
ไม่อร่อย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 
อ๋อไม่อร่อยและก็ไม่มีประโยชน์นะฮะโอเคนะ
นะคะ น่ากลัวมากสังคมไทยอยู่ยากมากเลยนะคะ
อ่ะนะฮะเอาไปดูอีกคนหนึ่งดีกว่าคุณเพชรกรุณพลฮะ
ฮะ
ฟาดแทนที่จะกระจายจุดฉีดวัคซีนปมความแออัดสถานีกลางบางซื่อ
นะ ตบปาก
อะไรอ่ะ
ท่านบอกแล้วนะว่าเป็นภาพไอ้นี่มุมกล้อง
มุมกล้อง มุมกล้องมันจะถ่ายยังไงก็ได้ข้างนอกมันจะแออัดแค่ช่วงเช้าแต่ข้างในมัน flow flow เกลียดคำว่า flow flow มากของเสียหนู
กูว่ามันติดตั้งแต่มุมกล้องแล้วนะ <laughs> นี่เป็นมุมกล้องเหรอกู
มัน flow flow มัน flow flow บอกแบบนี้เลยนะฮะ
โอ้ตายแล้วยังไงต่อคะ
คือทางด้านของนักแสดงหนุ่มคุณเพชรเองเนี่ยเพชรกรุณพลได้ออกมาเคลื่อนไหวทาง Twitter นะครับโดยแสดงความคิดเห็นประเด็นที่บอกว่าเฮ้ยเนี่ยแทนที่จะกระจายจุดฉีดให้ทั่วถึงคนจะได้ไม่ต้องมาแออัดกับในจุดเดียวกัน
ค่ะ
ข้อมูลการลงทะเบียนก็มีครบนะนัดสิไม่ใช่ว่าให้มาแย่งกันแบบนี้เคยเห็นความลำบากของประชาชนบ้างไหมผมอ๋ออันนี้แฮชแท็กอะไรเนี่ยอ๋อโอเคแฮชแท็กอันนั้นมาอีกแล้วคุณแม่
ค่ะ อะไรอ่ะ
พนงรชตกงมเนี่ยอันนี้มาอีกแล้ว
<laughs> ค่ะ
แล้วจบกันนะเอารู้กันคราวนี้เนี่ยหลังโพสต์ดังกล่าวโอ้โหโพสต์ไปปุ๊บเนี่ยคนเข้ามาแชร์กันเต็มเลย
ค่ะ ค่ะ
แชร์กันเต็มปุ๊บเรื่องราวนี้ก็ไปถึงอีกหนึ่งคนที่ดูแล
ค่ะ
รัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุขก็คือ
คุณอนุทิน
คุณอนุทิน
ชาญวีรกูล
บอกไปเลยบอกว่าเฮ้ยภาพที่คุณเห็นเนี่ยคุณแม่ดูนะ
บอกว่าอะไร เออ
ภาพที่เห็นเนี่ยคุณผู้ชมเห็นเปล่าคุณผู้ชมดูดีๆบอกว่าภาพแออัดของคนรอฉีดเนี่ย
อันนี้ภาพจริงเสียงจริง เออ
ที่สถานีกลางบางซื่อเนี่ย
เออ
มันเป็นแค่มุมกล้อง
มุมกล้อง
มันแออัดข้างนอกอะ
อ๋อเหรอ
พอเข้าไปข้างในแล้วมัน flow
กูว่าเขาติดตั้งแต่ข้างนอกอะ
ไม่ได้นะมุมกล้องหรือเปล่ามุมกล้องเปล่า
มุมกล้อง
เอาเปลี่ยนหลายๆภาพดูซิมุมกล้องเปล่าโอ้ยเนี่ยมุมกล้องเปล่า
ท่านรัฐมนตรีบอกเป็นมุมกล้องเราก็ต้องคิดว่าเป็นมุมกล้อง
เออหรอ
เออเราต้องเชื่อท่าน
ตากล้องทั่วประเทศที่เป็น photographer เนี่ย
เออ
เขาบอกว่า
บอกว่า
กูอึ้งเลย <laughs> บอก อ่ะมุมกล้องเปล่าเนี่ยมุมกล้องเปล่า
มุมกล้อง
นี่มุมกล้อง
มึงอย่ามาเถียงกูมุมกล้องที่เบียดเบียดกันเนี่ยตัดต่อ
<laughs> แต่ต่อให้มันดูมีอะไรคนสนใจเยอะ
คนสนใจเหรอเป็นโครงการที่ได้รับความนิยม มึงอย่ามาพูดอย่างนี้นะพูดอย่างนี้กูโกรธแทนเสียหนูนะ
สรุปตัดต่อไหม
ตัดต่อมุมกล้อง
มุม
เป็นภาพเอฟเฟกต์ เป็นภาพเอฟเฟกต์ หัวเราะอะไรอีโอม
พอเข้า
มึงไม่มีสิทธิ์มาหัวเราะเขานะ
เนี่ยมุมกล้อง
มุมกล้อง
มุมกล้องเปล่า
เป็นมุมกล้อง
เนี่ยมุมกล้องเปล่า
มุมกล้องตัดต่อ เป็นภาพที่ตัดไปตัดต่อ
พอเข้าไปแล้วข้างในมันโฟร์
ฉันเชื่อเสียหนู
อ๋อเหรอ
ลูกชายท่านหล่อฉันเชื่อเสียหนู
อ๋อ
มุมกล้อง
โอ้ยคำว่ามุมกล้องเนี่ยคนไปเล่นเป็นมีมเยอะเลยนะเมื่อวานเนี่ย
ทำไมอ่ะคนเล่นยังไงบ้างอ่ะ
คนก็ไปด่ากันแม่เอาจริงๆพูดตรงๆคนก็ด่ากันแหละเอาอะไรมาคิดเป็นมุมกล้อง
มุมกล้องอีโอมึงอคติ
ไม่ได้
มึงอคติกับเสียหนู
โอ้ยหัวเราะหน้ามืดเลยอ่ะหัวเราะหน้ามืดเลยอ่ะ
มึงนั่นแหละไหมล่ะเวรกรรม มึง
หัวเราะหน้ามืดเลยอ่ะ
อคติกับเสียแก
ไม่ได้อคติแต่อมตก็พูดไปสิว่าข้างนอกมันแออัดจริงข้างในมันอาจจะมีการจัดการที่แบบโฟร์อย่างที่เขาบอกโอเคแต่ไม่ต้องพูดว่ามุมกล้องได้ไหมอ่ะ
เป็นมุมกล้อง
โอ้โหเด็กนิเทศเห็นเรียนปีหนึ่งมันยังรู้เลย
นี่เธอรู้ยังว่าเตียงสนามมีอย่างนี้แล้วนะ
หรอ แม่
นี่
หรอ
ไปไหม
ไม่ไป
มุมกล้องป่ะ
ไม่ใช่มุมกล้องอ้าวเดี๋ยวพักเบรกกับคุณแม่ครับในช่วงนี้
ช่วงนี้ต้องขอขอบคุณผลิตภัณฑ์เสริมอาหาร NK ครับ
ขอบคุณด้วยนะฮะ NK ที่ดูแลเราในช่วงนี้1กล่องมี60 เม็ดคุณผู้ชมอยากดูแลสุขภาพป่วยง่ายไม่สบายบ่อยภูมิแพ้แพ้อากาศหรืออากาศเปลี่ยนแปลงหน่อยก็ป่วยกันแล้วดูแลสุขภาพด้วย NK วันนี้นะครับมีสารสกัดหลักๆคือพลูคาวนะฮะช่วยในการกระตุ้นระบบภูมิคุ้มกันให้มันแข็งแรงมากยิ่งขึ้นวันนี้นะครับ NK มาพร้อมกับโปรโมชั่นสุดพิเศษด้วยเลยทีเดียวในวันนี้1กล่องราคา 2,500 บาทแต่ถ้าวันนี้คุณซื้อ NK 3 กล่องให้พิเศษครับราคาเพียงแค่ 5,000 บาทเท่านั้นนะครับสนใจรีบโทรเลยเบอร์นี้กับ
ฮะ
NK ครับ 0957184624 0957184624 ขึ้นด้านล่างแล้วมี QR Code ด้วยก็สแกนเข้าไปคุยได้กับโค้ชสุขภาพดีกับ NK นะฮะ
พักกันสักครู่หนึ่งก่อนครับ
ครับ
ชมคลิปจบแล้วนะฮะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วก็กด Subscribe นะฮะคุณผู้ชมนะฮะแล้วก็ห้ามลืมเด็ดขาดเลยนะฮะก็คือกดกระดิ่งด้วยนะเพื่อจะไม่พลาดนะฮะในการติดตามนะฮะ คลิปเด็ดๆจากรายการของเราด้วยเช่นเดียวกันครับ